เด็ก ปลาเต็มลำธารเลย
ว้าว
มันใช่ปลาหมอคางดำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
หรือมันเป็นปลานิล ที่นี่เบตงมีปลาหมอคางดำป่ะ โอ้โหดูดิเต็มเลยอะ เฮ้ย ที่ดำๆน่ะเห็นป่ะดิที่ดำๆอยู่ที่พื้นน่ะ นี่มาดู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 นู่น นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ว้าว
เออ นั่นนั่นนั่นโอ้
ปลานิล
ปลานิลหรือปลาหมอคางดำ
ปลานิล
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยเบตงมันจะมีปลาหมอคางดำป่ะวะดิ ช่วงนี้ปลาหมอคางดำกำลังอินเทรนด์นุ้ย มันจะมีไหมปลาหมอคางดำที่เบตง โอ้นั่นเต็มเลยอ่ะ นู่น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  นู่น โอ้นู่นยาวไปนู่นเลยดิ นู่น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 เต็มเลยนู่น โอ้ หวังว่ามันคงไม่ใช่ปลาหมอคางดำ หวังว่ามันคือปลานิล มันเยอะมากนู่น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 ดิ โอ้ย นู่นดูดิ ดิดิดูนั่นนั่นสีดำๆมัน
ว้าว
นั่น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 
เต็มเลย
โอ้ย เยอะมากดูดิดูมันทำท้องขาวเลยอ่ะ มันคือปลาอะไร นี่ตัวนั้นตัวใหญ่นะตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่สุด
ตัวใหญ่สุดแล้วนั่นตัวนั้น โอ้ยเป็นหมื่นเลยอ่ะดิ นู่นยาวไปนู่นเลย